สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่งเนาะมีค่าจัดส่ง50 บาทแต่ถ้า3ต้นนะครับ3ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม มาครับพี่ๆบอนด่างบอนป้ายบอนแรบอนเทพๆสวยๆครับผม3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้นนี้ครับซับพูนผลใบใหญ่เบลเลอร์เฮอร์เลยพี่ดูเทียบกับฝ่ามือ นี่หน้าสวยจัด ต้องบอกเลยว่าหน้าสวยจัดนะพี่ซับพูนผล ต้นนี้ขอ300 บาทครับพี่300 บาทหน้าเทพจริง300 บาทซับพูนผลนะครับ แล้วก็ต้นนี้หน้าหวานๆครับพี่ณเมืองนนท์ต้นนี้ไม้แยกหน่อนะครับหน้าหวานจัด ใบใหญ่มากด้วยณเมืองนนท์350 บาทครับหวานจริงหวานจริงไม้หน่อเลยนี่ใบใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่หน้าสวยด้วยครับด่างสวยเลย350 บาทนะครับณเมืองนนท์ ต้นนี้มณีล้อมเพชรครับผม สวยหวานหวานสุดๆดูแล้วใบดกด้วยครับพี่ต้นนี้มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรหน้าชมพูนะครับหน้าชมพูมณีล้อมเพชรต้นนี้450 บาทครับ450โอ้หน้าหวานสวยจริง แล้วก็เอาต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ใบ drop ลงมาหน่อยแต่ความสวยไม่ drop เลย350ครับ350กับต้นนี้นะต้นเล็กนะ350ใบไม่เล็กนะพี่ใบไม่เล็กนะแค่จำนวนใบนะจำนวนใบอะ350ต้นนี้450ครับผม แล้วก็มีโวเคโน่ นี่ด่างแดง เข้มดุดันสวยดุดันไม่เกรงใจใครโวเคโน่ นี่350 บาทครับพี่โวเคโน่350 บาทต่อด้วยอมรครับหน้าเทพๆแบบนี้ นี่ด่างแดงสวยได้ใจจริงๆอมรรัตนโกสินทร์ครับพี่อมรรัตนโกสินทร์ ต้นนี้600 บาทครับ600 บาทอมรรัตนโกสินทร์ใบใหม่สุดจัดสวยจัดเลยต่อด้วยดารานพรัตน์ครับ ดารานพรัตน์นี่ป้ายแจ่มๆจึ้งๆทุกกระถางเลยสวยทุกต้นครับดารานพรัตน์350 บาทครับพี่350ดารานพรัตน์สวยๆทุกกระถาง นี่ ป้ายแจ่มมาก ด้านนี้เป็นเพชรพระนครครับเพชรพระนครเพชรพระนคร ด่างฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่องเพชรพระนคร350 บาทครับเพชรพระนครนี่ด่างแดงครับฮาร์ปเลย แล้วก็ สีเลิกงามสีเลิกงามนี่ป้ายเหลืองๆแจ่มๆสวยๆมาแล้วครับพี่ สีเลิกงามสีเลิกงามชื่อเป็นมงคลมาก จัดไปครับต้นนี้550ครับพี่ สีเลิกงามมีแบ่งแล้วใครที่ถามหาอยู่ใครที่ทักมาถาม550ครับสีเลิกงามสีเลิกงาม ครับไปทางด้านนู้นกันบ้างไปดูตรงนู้นมีอะไรกันบ้างเอ่ยตู้โน้น อ่ะบอนกาบครับ เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะกัดชมพูมาแล้วกระถาง5นิ้วครับพี่ตรีเพชรตรีเพชรอาวุธคู่กายของหนุมานตับรามเกียรติ์นะครับบอนกาบตรีเพชรต้นนี้200บาทครับ200บาทเริ่มสวยมาแล้วชมพูเริ่มมาแล้วโตมาสวยมากนะพี่กัดแบบชมพูทั้งใบนี่ สวยจัดจริงๆแล้วก็ต้นนี้ พันท้ายนรสิงห์พันท้ายนรสิงห์กัดสีแบบสุดกัดแบบเต็มคาราเบล กัดแบบเต็มคาราเบลต้นนี้ นี่ ขอ250ครับพี่ต้นนี้250พันท้ายนรสิงห์อันนี้คือกัดสีแบบ หน้าโตเต็มวัยของเขานะพี่หน้าโตเต็มวัยเนาะ250แต่ถ้าจะเอาไซส์นี้ไปเริ่มเลี้ยงที่จะเริ่มกัดสีแล้วไซส์นี้พี่กระถาง5เหมือนกันอันนี้เอา150ครับ พันท้ายนรสิงห์เหมือนกัน อันนี้คือจะเริ่มกัดนะจะเริ่มกัด เอา150แต่ถ้าใครแบบชอบสวยแล้ว กัดแล้วต้องกระถางนี้ครับพี่250ใบใหม่ออกมาสีนี้เลยครับพี่ไม่ต้องรอเลย ด้านนี้เป็นกระถาง5ใหญ่ๆป้ายชมพู นาลีบุรพาครับใหญ่เบิ่มๆเลย150บาทเอาไปเล็กอีกหน่อยพี่หน่อมาแล้วนี่ ต้นใหญ่มากนาลีบุรพา ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดนี่ฮับครึ่งฮับครึ่ง นี่สวยหวานมากนาลีบุรพา นี่ฟอร์มใหญ่นะมีฟอร์มใหญ่นะดูฟอร์มใหญ่เลย นี่150บาทครับ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ตรงนี้เป็นชมพูทวีปกระถาง5ไซส์ใหญ่ป้ายชมพูสวยๆแล้วนะครับพี่ชมพูทวีปใหญ่มากนี่ ดูเอียงด้านข้างให้ดูหลอดใหม่มาแล้วด้วยหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้วชมพูทวีป200บาทครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ป้ายสวยๆชมพูทวีปและตรงนี้เป็นบอนกาบเทพบรรพตครับ เทพบรรพตเริ่มชมพู กัดมากัดชมพูมาเรื่อยๆนะเทพบรรพตบอนกราบนี่ใบใหญ่ๆเท่าฝ่ามือเลยพี่200บาทครับเทพบรรพต ด้านนี้เป็น เทวกรรมลังเลิฟเฮ้ยเทวกรรมลังรักครับพี่กระถาง5เทวกรรมลังรัก อันนี้คือหน้าสุดของเขานะพี่คือหน้าโตเต็มวัยนะกระถางนี่ผมบอกเลย สวยมากจริงๆด่างแบบว่า ด่างเหลืองอ่ะใบนี้ด่างขาวนะด่างขาวแล้วก็มีนี่ ใบนี้ใบล่าสุดด่างเหลือง ด่างขอบนี้พี่เหลืองอมทองแล้วก็หน้าเม็ดสีนี่คือแดงแป๊ดแดงเข้มมาเลยนะสวยจริง สวยจริงหลอดใหม่มาแล้วด้วยดูนี่ หลอดใหม่กำลังมาแล้ว เทวกรรมลังรักต้นนี้ ไม้โตเต็มวัยขอ300ครับพี่300ต้นใหญ่ดูจากมือที่ผมจับกระถาง5นิ้วใหญ่จริง โอ้เอาไปเลี้ยงอีกหน่อยครับพี่เลี้ยงอีกหน่อยที่โนนะสวยมากนี่ต้นนี้ หน้าแบบโอ้โหหน้าสวยจริง300บาทครับเทวกรรมลังรัก หน้าแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะพี่ไม่ได้มีมาบ่อยๆเด้อ กิ้งก้างกันเข้ามาได้ครับพี่ 064-931-0997 3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะ มีอะไรอีกด้านนี้พญาดำรง พระยาดำรงราชานุภาพ พระยาดำรง ไม้ป้ายหน้าเก็บอีกต้นครับพี่ไม้ชอบแดดเลี้ยงอัดแดดได้เลยใบมันเงามากสวยๆพระยาดำรงราชานุภาพ แบบนี้คือป้ายแล้วนะป้ายแล้ว ป้ายแล้วนี่ป้ายแล้ว นี่ถ้าไม่ป้ายก็จะเป็นแบบแดงทั้งใบไงพี่อันนี้คือป้ายเขียวแล้วนะ พระยาดำรงราชานุภาพ250 บาทครับส่วนผมไม่ขายไม้รุ่นนะครับพี่ไม่ขายไม้รุ่นเนาะ มีบางคนทักมาถามว่า ทำไมขายราคานี้แล้วพี่แบบว่ามีคนทักมาเขาบอกเขาซื้อมาราคาถูกมากแต่คือมันซื้อแบบมันไม่ด่างไม่ป้ายพวกนั้นนะมันมีแต่ชื่อเนาะ มันเป็นไม้ที่มีแต่ชื่อแล้วคือราคาถูกเลี้ยงไปมันก็ไม่สวยพี่ต้องเลี้ยงแบบนี้ ขยับราคาขึ้นมาหน่อยแต่คือได้ไม้แบบด่างป้ายของแท้ครับพี่ ได้ความสวยงามเนาะ250 บาทพญาดำรงราชานุภาพนะครับ ซับเจริญใบกลมป้ายแดง ซับเจริญ200ครับพี่ใบกลมป้ายแดงสวยๆกระถาง5 นิ้ว ด้านนี้เป็น กระบี่นายร้อยกระบี่นายร้อยไม้ใหญ่ใบใหญ่มากพี่นี่อ่ะใหญ่ๆเลี้ยงอีกหน่อยหน่อมาแล้วนี่ใหญ่จริงกระถาง6กระถาง6 นิ้วกระบี่นายร้อยเอา200ครับพี่ต้นนี้200ใหญ่จริง <laughs> กระถาง6 นิ้วใหญ่มากแล้วด่างทุกใบด้วยด่างสวยทุกใบ นี่ดูพี่ใบเท่าฝ่ามือนะบางมือมิดเลย200 บาทครับกระบี่นายร้อยไอ้นี้นะกระถาง6เพชรจอมทองไม้แยกหน่อครับหน้าหวานๆไม้ใหม่ไม้แรไม้เทพปีนี้เลยครับพี่เพชรจอมทองไม้แยกหน่อ ไม้แยกหน่อ นี่เอาไป300ครับพี่เพชรจอมทอง สายหวานสวยๆไม้หน่อด้วย ตรงนี้เป็นเจ้าปอแก้วครับเจ้าปอแก้ว นี่ด่างสวยๆน้องปลาคาร์ฟเขาเรียกเขามีฉายาพี่น้องปลาคาร์ฟเนาะเขาจะด่างเหมือนลายบนตัวปลาคาร์ฟนะเจ้าปอแก้วเขาได้ฉายาว่าน้องปลาคาร์ฟ เจ้าปอแก้วเลี้ยงเป็นตู้นะผมบอกเลยพี่ หลากหน้ามากด่างสวยๆเลยนี่แบบนี้พี่ด่างสวยๆแบบนี้เจ้าปอแก้วกระถาง5 นิ้ว250 บาทครับตัวนี้ งามจัดบอกเลย250 บาท ได้ลุ้นทุกใบนะพี่ลุ้นว่าหน้าเขาจะแบบจะด่าง ออกไปทางไหนนะอย่างเงี้ยไหมแต่ละใบ สวยทุกใบ นี่ ใบนี้ใบล่าสุดสุดจัด250 บาทครับเจ้าปอแก้วหลอดใหม่กำลังมาแล้วด้วย ตรงนี้เป็น หนุมานประสานกายนะพี่ไม้แยกหน่อใบนี้คือใบล่าสุด สุดจึ้งจริงๆ ป้ายคือแบบโอ้โหสวยไม่เผื่อแผ่ใบอื่นเลย นี่ไม้แยกหน่อครับพี่ต้นนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มีหัวมีเขี้ยวไม้หน่อ300 บาทครับพี่หนุมานประสานกายลิงน้อย300 บาทหนุมานประสานกายแยกหน่อนะครับผม ตรงนี้เป็นไม้ฟอร์มกันบ้าง ผมพิมานครับพี่กระถาง6ไม้มีหัวแล้วนะนี่ป้ายสวยๆกระถาง6นิ้ว ผมพิมาน200 บาทครับพี่ เมื่อ ตอนที่ผมตามหาต้นแม่มาผ่าช่วงหว่างปีที่แล้วนะพี่ไซส์นี้นะซื้อมา12,000ครับพี่12,000ไม่ต้องเสิร์ฟ12,000ซื้อมาเลี้ยงอีกนะกว่าจะได้ผ่า <laughs> อันนี้ขายไซส์6แบบป้ายสวยๆเลยเนี่ย200ครับพี่200 บาทพอผมพิมานและต้นนี้ รัศมีเงินครับต้นนี้ฟอร์มกอนะครับ2ต้นใน1กระถางให้ไป200ครับพี่ คุ้มๆเลย2แถม1อะ2ใน1เลย2ใน1 2ต้นใน1กระถาง200 บาทรัศมีเงินพี่คุ้มยิ่งกับคุ้มต้นนี้อะ ก็สนใจต้นไหนนะพี่064-931-0997 3ต้นส่งฟรีมีปลายทาง234บารมีบอนครับพี่ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ